<laughs> วิว วิวถ่ายรูป วิวถ่ายรูปให้ลุง เอาแหละถ่ายให้ลุงแหละ โอ้ออกมาได้ บรรยากาศพระธาตุลำปางหลวง แดดส่องฟ้า บรรยากาศสวยงาม เดี๋ยวต้องไปถ่ายแม่กับลุงกับ ฮะ ถ่ายคู่หนูก่อน ถ่ายคู่หนูก่อน ถ่ายอยู่หลังน้องอยู่บน มาค่ะ
โอเค ไปไปครับ
เที่ยวด้วยปวดแข้ง ปวดหัวเข่า
ไปมาเออไม่เลยเนาะ
คนใดคนใดทำบุญ นี่จ้าของแม่นี่จ้ะ นี่จ้านี่อย่างนี้เขาบอกคำนี้
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
คำนี้หายหน้าแล้วนะ สามชุด
ทำไมไม่เปิดข้างหน้า
สามชุดอ่ะ หอมหอมแต่ คุณนั่นลูก
ไหนลูก
สามจุดเลย มาป้าคือเนี่ยน้องจะเอาสร้าง พระพุทธรูปทองคำนี่กำ กำกำไม่น้อง เรื่อง กำมาก่อนให้ลูกกำมาก่อนให้ลูกกำมาก่อน แล้วน้องจะเอา ให้ลูกมีพวกนี้ อ๋อ น้องนั่งนี่ก่อน เปิ่นไปก่อน พระธาตุลำปางหลวงนะเจ้า ฮับบุญตะกันเนาะ ร่วมบุญวันปีใหม่เมืองเรานะเจ้าวันสงกรานต์ นะคะสวย